นี่ยังไม่เปิดรายการนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันบนรถไฟเลยฮะพี่นันผมจะกำลังนั่งไปสถานีหัวลำพังนะฮะ หัวลำโพงก่อนที่เราจะไปดูสถานีแห่งใหม่นะครับ สถานีกลางบางซื่อเนี่ย เราต้องไปดูสถานีที่เป็น original ก่อน ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่สถานีหัวลำโพงแล้วนะครับ มาดูว่าคือเรื่องเวลาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในการเดินทางมากเลยนะฮะจะสังเกตว่าข้างหน้าเนี่ยก็มีนาฬิกาอันใหญ่อยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าที่สถานีกลางบางซื่อเนี่ยเขามีจุดสำคัญตรงนี้ด้วยหรือเปล่า แล้วก็เรื่องงานออกแบบเนี่ยมันจะคล้ายคลึงหรือต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาละครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อแล้วนะครับ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ผมจะมาเปิดรายการเลยนะครับเอาใครนะมาแย่งซีนเปิดรายการผมนะฮะ สวัสดีครับ ผมนรินทร์ ArchD ครับ
สวัสดีค่ะ จูนค่ะ จูนอะไร
วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่สถานีกลางบางซื่อครับพี่จูน
อ๋อ Grand Station Grand Station
โอ้เป็นโครงการที่ใหญ่มากๆเลยฮะ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยต่อไปรถไฟทุกขบวนทุกรูปแบบจะมารวมกันอยู่ที่ตรงนี้
ตอน ใช่ค่ะ ใครอยากขึ้นรถไฟก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ
แล้วตอนนี้ผมนัดกับพวกแบบไว้พี่จูนเป็นพวกแบบจาก Design Concept ครับพี่ดี
อ้าว พี่ดี อ้าว พี่ก็นัด Design Concept แต่พี่นัดพี่ภูอ้าว
พี่ก็นัดเหรอ
พี่ก็นัด
แต่ผมก็มาสัมภาษณ์เขานี่ไงเกี่ยวกับแนวคิดการออกแบบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เฮ้ยเหมือนกันเลย พี่ก็นัดสัมภาษณ์แนวคิดการดีไซน์สถานีแห่งนี้อ้าวเหรอ
แต่ว่าเราไปชุดนี้ไม่ได้นะพี่จูน
ไม่ได้เหรอครับ
ต้องมีแบบอุปกรณ์ safety อะไรนิดนึง
อ๋อ เราต้องเข้าไปข้างใน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันก่อนเลย
โอเค ไป พร้อมมาก
มาแล้วพร้อมเข้าไปดูข้างในโครงการกันแล้ว
ใช่ค่ะ ต้องแต่งตัวให้ปลอดภัย
แต่ว่าเนี่ยผมนัดพวกแบบไว้เดี๋ยวผม
นาฬิกา
ต้องรีบไปแล้วเพราะว่าดูนู่นมีนาฬิกา สายแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องไปหาพวกแบบ
ค่ะ พี่ก็ไปด้วยเอาไป
แต่ว่าคนละคนกันเหรอ
คนละคนอ่ะงั้นฉันไปก่อนนะ ไปละไปละไปละ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ในที่สุดผมก็มาพบกับพี่ดีแล้วนะครับ สถาปนิกผู้ก่อตั้งบริษัท Design Concept Architect นะครับ
ครับ
วันนี้เป็นเกียรติมากเลยครับ พี่ดีเป็นผู้ออกแบบสถานีกลางบางซื่อ
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ผมตื่นเต้นมากเลยฮะพี่ดี เพราะว่าพื้นที่มันกว้างมาก นี่ผมวิ่งหาพี่ดีตั้งแต่ฝั่งนู้นนะฮะวิ่งอ้อมมาตรงนี้จะเป็นทางเข้าหลัก
ใช่ครับ เป็นทางเข้าหลัก
ของโครงการนะครับเลยอยากรู้ว่าแนวคิดในการออกแบบเนี่ยฮะเป็นยังไงบ้างพี่ดี
หลักการใหญ่ๆ2อันคือการเดินทางของรถไฟ
การเดินทางรถไฟ
ที่เข้ามาเทียบภายในสถานีแต่ละชานชาลา
แต่ละชานชาลา ครับ
และขณะเดียวกันก็การเดินทางของคนผู้โดยสารที่จะเข้ามาใช้
ครับ
นะครับความสะดวกทั้งสองด้าน เพราะฉะนั้นรูปทรงของอาคารก็เลยออกมาใน รูปของที่เป็น main station นี่จะเป็นรูปหลังคายาว
เป็นยาว
ไปตามทางวางส่วนรูป ร่างของ ทางเข้าผู้โดยสารก็จะเป็นรูปทรงอีกแบบหนึ่งซึ่งเราจำลองรูปร่างของรูปลักษณ์ของหัวลำโพงมาใช้
อืม อ่า
เพื่อเชื่อมโยงไปถึงอดีตนะฮะ
ที่ผมไปมาเมื่อตอนแรก
ทำให้ระลึกถึง
ครับ
ภาพของหัวลำโพงซึ่งอยู่มา100 ปีแล้ว
ครับ
ในขณะเดียวกันเราก็ได้นำนาฬิกา
อืม
ที่เป็นสัญลักษณ์ของหัวลำโพงมาใช้ด้วย
แต่ไม่ได้เป็นเรือนเก่านะ
ไม่ใช่เรือนเก่าฮะคือตั้งแต่เริ่มคิดว่าเราจะหาสัญลักษณ์อะไรให้กับสถานี
<chuckles> อ่า อืม
บางซื่ออันใหม่นี้
อืม
นะฮะในที่สุดเราก็ได้ความคิดว่าเราจะนำนาฬิกามาใช้
ครับ
และขณะเดียวกันก็อยากจะทำอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ว่าสถานีนี้เนี่ยเกิดขึ้นในรัชสมัยไหน
อ่า
แล้วทำให้เลข9ภาษาไทยตัวนี้ เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
ครับ
อีกหน่อยชาวต่างประเทศทั้งหมดก็รู้แล้วเลข9ไทย มีรูปร่างรูปลักษณ์ยังไง
อ่า
นะครับสถานีรถไฟทั่วโลกเนี่ย
ครับ
ก็จะมีนาฬิกาเรือนใหญ่อยู่ข้างหน้าจะอยู่บนหอนาฬิกาหรืออยู่ติดอยู่ข้างหน้าเพราะว่า
ครับ
ในสมัยก่อนเราไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มี นาฬิกาข้อมือไม่ม
อืมี
อะไรแบบนั้น
ก็จะใช้
ก็คนก็กระหืดกระหอบรีบมาสถานีรถไฟสิ่งแรกที่ มองขึ้นไป ให้แน่ใจว่ามาทันขบวนรถไฟก็คือมองไปที่นาฬิกาหน้าสถานีรถไฟ
เห็นทรงหลังคา
ครับ
มันเด่นชัดมากเลยนะฮะถ้ามองจากข้างบนเนี่ยจะยิ่งเห็นชัด
ครับ
ที่จะเป็นลูกคลื่นนะฮะลักษณะเป็นลูกคลื่นตรงนี้เนี่ยมันสื่อสารถึงอะไรครับพี่ดี
ครับ คือรูปคลื่นนี่มันมาจาก แรงบันดาลใจบางอย่างที่ผมไปประสบมานะครับ จากการเดินทางไปต่างประเทศไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็ไป
อ๋อ
เยี่ยมชมสถานี ใหญ่ของรถ การรถไฟของญี่ปุ่น
ครับ
โดยขึ้นไปยืนบนอาคารสำนักงานใหญ่เขาแล้วมองลงมา
ครับ
วันนั้นอากาศร้อนจัดมากนะแดดจัด
<chuckles>
มองลงไปก็เห็น รางเต็มไปหมดเลยมีรถไฟจอดเต็มไปหมด
ครับ อ่า
ขณะเดียวกันก็เห็น เป็นรูปคลื่น
เฮ้ย
คือเกิดจากความร้อนของอากาศเนี่ยของแดด
เหมือนเป็นการหักเหของแสงด้วยบางอย่าง
การหักเหของแสงที่เขาเรียกว่ามิราจนะ
ครับ
คือเป็นไอความร้อนที่ขึ้นมาแล้วเป็นคลื่นพลิ้วอยู่เหนื
อ่า
อพวกขบวนรถที่จอดอยู่เต็มทุกรางเนี่ย
ครับ
ลองมาจำลองดูซิว่ามันจะ ออกมาเป็นรูปร่างยังไง
<chuckles> ครับ
ก็เลย วาดภาพสเก็ตขึ้นมาเป็นคล้ายๆ
สเก็ตขึ้นมา
เป็นคลื่นๆอยู
อืม่
เหนือรางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็มันก็เป็นไปได้นะเป็นคลื่น
ครับ
จากนั้นเราก็เอามาพัฒนาต่อ จากคลื่นที่มัน เราดูซับซ้อนดูวุ่นวายเราก็ค่อยๆปรับให้มัน
อืม simplify มันให้มัน
simplify ให้มัน
smooth ขึ้นเรียบง่ายขึ้นครับ
มันเป็นจริงครับ ให้มันเป็นจริงเป็นจังขึ้น
อ่าเรื่องแสงเรื่องอะไรมันจำเป็นในการเดินทางด้วย
ความจริงอ่ะ ก็เป็นมีความจำเป็นฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ให้อาคารนี้เป็นแลนด์มาร์คเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คไม่ใช่เฉพาะของกรุงเทพเป็นแลนด์มาร์คอันหนึ่งของประเทศไทยด้วย เนื่องจากเป็นอาคารใหญ่เนี่ยสามารถมองเห็นได้จากทั่วๆไปอ่ะโดยรอบ
อืม
ไม่ว่าจะมาจากทางด่วน หรือมองจากตึกสูง หรือมาจากโดยสารเครื่องบินมา ก็จะเห็นอาคารนี้ชัดเจน เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ไฟ ประดับอาคารเป็นไฟสีน้ำเงิน
ครับ
นะครับ
อืม
ตามแนวยาวของหลังคาตัว main station หลังคาของที่รถไฟเข้ามานะที่เป็น
ครับ อืม
track ยาวๆ เราก็มีไฟสีน้ำเงิน แล้วเราก็มีไฟสีน้ำเงินที่ ส่องทางด้านหน้าของ รูปครึ่งวงกลม
อืม
ทางเข้าด้านหน้าเนี่ย
ครับนี่ผมเริ่มจะตื่นเต้นแล้วฮะเห็นว่าพี่ดีจะพาผมเข้าไปดูข้างในด้วย
ครับครับเชิญเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันต่อนะ
ครับได้ครับได้
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไหมฮะพี่ดีเพราะว่าเดี๋ยวมีผมต้องไวนิดนึงเพราะพี่จูนเขาเหมือนจะเข้าไปแล้ว
ได้ครับได้เลย ครับครับครับ
นะฮะเดี๋ยวผมต้อง
เชิญเลยครับ
เดี๋ยวไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ภูขอโทษค่ะ มาช้าไปหน่อยค่ะ โอ้ยคุณผู้ชมคะขอโทษด้วยนะคะ มาช้าไปนิดนึงค่ะ วันนี้นะคะ จากที่ทุกคนรอคอยค่ะ เราจะพามาพบกับกรรมการผู้จัดการของบริษัท Design Concept Architect นะคะ แล้วก็ยังเป็นสถาปนิกที่ออกแบบ Grand Station สถานีกลางบางซื่อแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่ภู สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้จะพาชมนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดเลยประมาณ 300,000 ตารางเมตรก็
โอ้
เดิน 5 กิโลไหวไหมคะ
โอ้เมื่อกี้หนูวิ่งมา10แล้วค่ะพี่ อีก5ก็คงไหวค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
งั้นเราไปลุย 300,000 ตารางเมตรกันค่ะพี่เชิญค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะค่ะ
ไปค่ะ พี่ภูคะตอนนี้เราเข้ามาในสถานีก่อนเขาอีกค่ะ ชนะแล้ว <laughs> ทีนี้เราก็เลยมาแอบคุยกันก่อนเนี่ยค่ะว่าหนูอยากรู้ว่า ดีไซน์ที่พี่ทำไว้เนี่ยใช้พื้นที่แต่ละส่วนยังไงเข้ามาแล้วต้องเจออะไรยังไงบ้าง พี่มีคอนเซ็ปต์ในการออกแบบยังไงบ้างคะ
ค่ะได้ค่ะก็สถานีกลางบางซื่อนะคะมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเกือบ 300,000 ตารางเมตรเรา ไม่มีข้างหน้าข้างหลังเพราะฉะนั้นบางซื่อเนี่ยสามารถที่จะรับคนได้จากทางทิศตะวันออกซึ่งเป็นโถงใหญ่ที่เราเห็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนทางตะวันตกก็จะมีโถงเช่นกันที่จะรับคนเข้ามาสมมติว่าเราขับรถมาเราก็จะมาจอดเทียบได้ทั้งสองด้านนะคะ
อ๋อโอเค ค่ะ เข้าด้านไหนก็ได้
ใช่แล้วก็ส่งคนลง
ค่ะ
ส่วนที่จอดรถเรามีที่ชั้นล่างประมาณ 1,700 กว่าคัน
โอ้โห
นะคะ ก็จอดข้างล่าง
ใต้ดินนะคะ
ใช่แต่ว่าถ้าเรามาแท็กซี่
ค่ะ
แท็กซี่ก็จะมาจอดเราตรงนี้แหละส่งเราตรงนี้แล้วก็เขาก็จะมีที่จอดรถที่เป็นคิวแท็กซี่อยู่ทางด้านนู้น
อ๋อ มีคิวแท็กซี่รอรับเราด้วยค่ะ
ใช่ ใช่แต่ถ้าจะมา รถเมล์อีกหน่อยตรงทางด้านฝั่งทิศเหนือก็จะมีเป็น terminal สำหรับรถเมล์รถบัสไปต่างจังหวัดในระยะใกล้ๆพวกนี้ก็จะสามารถที่จะเดินไปขึ้นตรง
อืม สะดวกมาก
terminal ด้านทิศนั้นได้
ค่ะ
พอเข้ามาปุ๊บเจอโถงเราก็จะซื้อตั๋ว
ตู้ซื้อตั๋ว
เราจะไปรถไฟทางไกล
ค่ะ
รถไฟ สายสีแดงต่างๆก็จะมีตู้ขายตั๋วนะคะ
อืม
ในจุดต่างๆ
ด้านนอกนี้เลยก่อนเข้าชานชาลา
ด้านนอกนี้ใช่ไปสายสีน้ำเงินสายสีน้ำเงินก็เชื่อมได้เลยก็คือเข้าไปใน
ค่ะ
concourse ก็ลงไปใต้ดิน
ค่ะ อ๋อ
ก็ไปเชื่อมกับสายสีน้ำเงินไปสายสีม่วงไปทางด้านนู้น
โอเค อ๋อเชื่อมรถไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ
นะคะ ใช่ ส่วนจะไป high speed ก็เช่นเดียวกันก็เข้าไปแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนลิฟต์
ค่ะ
หรือว่าบันไดธรรมดาก็ได้ก็ขึ้นไปชั้น3เพราะฉะนั้น
โอเค
เข้าไปข้างในก็จะมีลิฟต์มีบันไดเลื่อน
อ๋อ
ครบถ้วนสำหรับผู้ที่เดินทาง
ชั้นสามด้วย เป็น Universal Design ใช่ไหมคะตามคอนเซปต์สมัยนี้นะคะที่ต้องมีแต่ถ้าเราหิวข้าวมาที่นี่เรามีอะไรบริการไหมคะพี่
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ เราหิวข้าวนะคะก็จะมี food court อยู่ทางด้านสุดทางด้านนู้นเลย
อืม
ส่วนชั้น2ก็จะเป็นร้านค้าส่วนชั้น3ก็จะเป็นห้องพัก
ค่ะ อ๋อ
เป็นห้องทำงานเจ้าหน้าที่เป็นห้อง
ค่ะ
VVIP เป็นห้องควบคุมของโครงการทั้งหมด
พี่ดีครับ เราเข้ามาห้องนี้เนี่ยต้องเงียบๆนิดนึงนะฮะใช่ครับเพราะว่าพิเศษจริงๆเฉพาะ
ครับ
ArchD นะครับพี่ดีพาผมเข้ามาที่ห้องอะไรครับเนี่ยผมตื่นเต้นไปหมดแล้วฮะ
คือห้องนี้เป็นห้องควบคุมการเดินรถของทุกขบวนนะฮะก็ห้องนี้ก็เป็นห้องพิเศษซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเป็นเหมือนกับมันสมองของการควบคุมการเดินทาง operate ของรถไฟทั้งหมดทุกขบวน
ถ้าสถานีกลางบางซื่อเป็นศูนย์กลางของ การเดินรถไฟของประเทศ ห้องนี้เนี่ยก็เป็นศูนย์กลางของสถานีกลางบางซื่ออีกที
ครับใช่ครับ
นะครับ มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมต้องขอไปกดเล่นนิดนึงนะครับพี่นันแต่
เชิญให้ตามสบายเลยถ้าเขาไม่ไล่ออกมา
สถานีที่เนี่ยค่ะหนูได้ข่าวมาว่ามันมีตั้ง 20 ชานชาลาเลยค่ะไม่รู้ว่าเขาดีไซน์กันยังไงบ้างรถไฟแต่ละประเภทมันใช้งานยังไงที่นี่มีรถไฟประเภทไหนมาวิ่งผ่านเชื่อว่าหลายคนอยากรู้พี่ภูเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ที่นี่มี 24 ชานชาลา
อ๋อค่ะพี่
มีรถไฟ 7 ประเภทนะคะ ประเภทที่
อืม
1 ก็คือรถไฟทางไกลที่วิ่งอยู่ปกติข้างล่างนี่แหละ
ทางไกลค่ะ
เขาก็จะขึ้นมาที่ชั้น
อ๋อ
2 นะคะ
ค่ะ
โดยที่การที่จะขึ้นมาที่ชั้น 2 เนี่ย ก็จะเป็นการรถไฟมีแผนที่จะเปลี่ยนเป็นหัวรถจักรไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเรื่องระบบควันดีเซลอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่ขึ้นมาแล้วล่ะ
อ๋อเป็น ค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนที่เราออกแบบเนี่ยเราจะได้มีการเตรียมระบบเครื่องดูดควัน
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเดี๋ยวไปถ่ายข้างล่างเราก็จะเห็นตัวดูดควันอยู่ข้างล่างนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ถ้าด้านนอกจะมีท่อขึ้นมา อันนั้นน่ะคือท่อเดินระบบควัน
อ๋อ
ชั้น2มีอะไรอีกก็จะมีสายสีแดง
ค่ะ
สายสีแดงมี 2 อันก็คือบางซื่อรังสิตคือสายของเรา
อืมสีแดงค่ะ โอเค
นะคะ
ค่ะ
ก็จะอยู่ฝั่งด้านนู้นของชั้น 2 ชานชาลานู้น
โอเค ค่ะ
ส่วนบางซื่อตลิ่งชัน ซึ่งจะเลี้ยวไปทางด้านตะวันตกก็จะอยู่ที่ชานชาลาฝั่งนี้ของชั้น
ด้านนี้โอเค
2 นั้นก็จะมีบางซื่อตลิ่งชัน
ค่ะ
รถไฟทางไกล
ค่ะ
บางซื่อรังสิตที่ชั้น 2 นะคะ
ชั้น 2 โอเคในชั้น2จะมีรถไฟอยู่3ประเภทนะคะ
ใช่
ค่ะกระเถิบ
พอเราขึ้นมาข้างบน
ค่ะ ชั้น3
ชั้น 3 นะคะ ชั้น 3 เนี่ยก็จะมีเราเรียกว่าเป็น Airport Link Extension เราก็จะต่อเป็น
ค่ะ
3 สนามบินนะคะก็คือจะมาจอดที่ชานชาลาฝั่งนี้
ค่ะ ฝั่งนี้อ๋อ
ก็จะเห็นว่าถ้าเราดูจากข้างนอกเนี่ย เราจะเห็นรางรถไฟวิ่งต่อไปแค่
ค่ะพี่
4 แทร็กเท่านั้น อันนั้นน่ะคือของเชื่อม 3 สนามบิน แล้วเขาก็จะต่อไป
อ๋อ
จากดอนเมือง
ค่ะ
ผ่านบางซื่อ ผ่านมักกะสัน เข้าสุวรรณภูมิ แล้วก็ไปอู่ตะเภา
อืม อ๋อวิ่งยาวเลยค่ะ
ทางด้านนู้นก็จะอยู่แทร็กนี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนHigh Speed
นี้ ค่ะ
High Speed ตอนนี้มี 2 เส้นก็คือไปทางด้านตะวันออก
อืม
กับทางด้านเหนือ
เหนือค่ะ
ตะวันออกเนี่ยได้มีการออกแบบแล้วก็คือที่รัฐบาลเซ็นสัญญากับไทยจีน
อ๋อโอเค
นะคะก็จะอยู่ที่แทร็กนี้
จากนี้ค่ะ
ส่วนทางด้านขึ้นเหนือก็จะเป็นทางด้านนู้น
อ๋อโอเค
ค่ะ
ลงมาที่รางรถไฟจริงๆเลยคราวนี้
ลงมาให้เห็นเลยนะ
เออแต่ว่าไฟไม่ดูดใช่ไหมฮะพี่ดี
ก็ดูดเล็กน้อยไม่มาก <laughs> พอทน
<laughs> ตอนนี้
<laughs> ไม่มีฮะไม่มีไม่
ขนลุก นี่ขนลุกเลยนะได้มายืนตรงนี้ฮะเราดูวิวด้านหลังนี่ฮะโอ้โหเราจะเห็นโครงสร้างที่พิเศษจริงๆ
มี <laughs> ครับครับ
ภายในสถานีกลางบางซื่อนี่นะฮะเราอยากจะถามพี่ดีเลยว่า
ครับ
เจ้าพวกโครงสร้างพิเศษภายในอาคารนี้นะฮะ
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างแล้วประสบการณ์ของพี่ดีเนี่ยที่เคยออกแบบผ่านๆมาเนี่ยครับ
ครับครับ
เอามาปรับใช้กับโครงการนี้ยังไงบ้าง
ก็มีโครงการที่เราออกแบบก่อนหน้านี้ก็คืออย่างโครงการ Airport Link
อ่าครับ
นะครับซึ่งก็เป็นโครงการใหญ่โดยเฉพาะสถานีมักกะสันซึ่งก็เป็นสถานีใหญ่
ครับผม อืม
กลางเมืองนะครับสำหรับสถานีนี้เนี่ยเบื้องต้นนี้ก็คือจากโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
ที่เป็นรางเป็นเวียดักของรถไฟที่เข้ามานี่ก็เป็นโครงสร้างคอนกรีต
อืม
นะครับเป็นโครงสร้างคอนกรีตทั้งหมด
ตรงนี้นะทั้งหมดเลย
ครับ ที่มีเวียดักเข้ามามีเพื่อรองรับรถไฟทุก ประเภท
ครับผม
ตั้งแต่รถไฟดีเซลรถไฟทางไกลรถไฟ
อืม
high speed ซึ่งมีความพิเศษ ของเขานะครับ
จะเห็นว่ารถไฟแต่ละประเภทเนี่ยมันก็ต้องการน้ำหนัก
ใช่ครับ
ความเร็วอะไรยี่มันก็ต่างกันหมดเลย
มีน้ำหนักไม่เท่ากันมีความเร็วไม่เท่ากันแล้วก็
อืม
มีข้อจำกัดไม่เท่ากันนะครับ
ครับผม
จากนั้นพอขึ้นมาจนถึงชานชาลาข้างบนนี่ ก็จะเป็นชั้นบนสุดของอาคารที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับ ก็เป็นโครงสร้างที่เราพยายามทำให้มันพิเศษ
อืม
โดยที่ให้มีความสูงมีความโปร่ง รับแสงธรรมชาตินะฮะได้แสงธรรมชาติซึ่งจะเห็นว่าเราไม่ต้องเปิดไฟเท่าไหร่ก็สว่าง
อืม ครับ
ทีนี้เราก็ต้องออกแบบโครงสร้างเนี่ยให้มีความสวยงาม
ครับผม
นะครับใช้โครงสร้างเหล็กทั้งหมดซึ่งสามารถ รับน้ำหนักได้ดี สร้างได้เร็ว แล้วก็มีความสวยงามเพราะว่าเรา จะใช้โครงสร้างเป็น สิ่งที่ให้ความสวยงามของหลังคาด้วยนะครับ
ครับ
เพราะนั้นงานโครงสร้างหลังคานี่ทางบริษัทเราก็ออกแบบให้คล้องจองกับ รูปลักษณ์ของหลังคา
อืม
ก่อนที่จะส่งไปให้วิศวกรช่วย
ครับ
คำนวณว่า
ครับผม
มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ปรับเข้าหากัน เราก็เลยได้โครงสร้างซึ่ง
อืม
ออกมามีความสวยงามแล้วก็ประหยัด งบประมาณค่าก่อสร้างเพราะเราจะไม่มีฝ้าเพดานไม่มีอะไรมาปิดบังคือให้โครงสร้างเป็นตัว
อืม ใช่ คือโชว์โครงสร้างไปเลย
โชว์โครงสร้างนะคือ
แล้วมันยังสวยงามด้วยนะฮะดูจากข้างหลังตรงนี้ของเรานะครับ
ครับ ให้มันสวยงามเพราะหลังคาเราโค้ง
อืม
มันก็เหมือนกับเปลี่ยนไปทุกก้าวที่เราเดินไปเนี่ยมุมมองจะเปลี่ยนไปหมดนะครับคืองานออกแบบประเภทนี้
อืม
เราต้อง ออกแบบให้เข้ากับรูปลักษณ์ของอาคารเราด้วยนะครับเมื่อเราต้องการเห็นภาพอะไรเราก็ต้องออกแบบไปตามนั้นครับเพื่อให้ได้ตามที่เราคิด
อืม อา อา พี่ดีครับอย่างนี้เนี่ยคุณสมบัติของวัสดุมันก็ต้องพิเศษนิดนึงแน่เลย
ใช่ครับเนื่องจากเราใช้โครงเหล็กโครงสร้างที่เป็นเหล็กทั้งหมดเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัย
ครับแล้วคนมาใช้อาคารนี้เยอะด้วย
ของอาคารใช่เป็นอาคารซึ่งอันนี้เราคำนึงถึงตลอดเวลาฮะอาคารใหญ่ๆนี่สิ่งแรกที่เราคำนึงถึงคือความปลอดภัยของผู้ใช้อาคารเราจะใช้
ครับผม อืม
วิธีป้องกันในกรณีที่เกิดเพลิงไหม้หรืออะไรเนี่ยด้วยการใช้สีพิเศษนะฮะสีพิเศษที่เคลือบ
อืม
ผิวของโครงเหล็กทั้งหมด
ครับ
เป็นสีที่สามารถกันไฟได้แล้วก็คือเมื่อเกิดเพลิงไหม้เนี่ยสีอันนี้จะป้องกันให้โครงเหล็กเนี่ย
กันไฟ
สามารถทนไฟได้ ในช่วงเวลาหนึ่งตามที่กำหนดไว้โดย
อืม
NFPA
อาครับ
หรือความปลอดภัย safety ต่างๆครับ
เป็นมาตรการการกันไฟในอาคารสาธารณะอะไรเงี้ยเนาะ
ครับครับ ครับ คือจะทำให้เหล็กเนี่ยไม่อ่อนตัวลงมา
อืม
ตามปกติ
ครับผม วันนี้ต้องขอบคุณพี่ดีมากเลยนะครับ
ขอบคุณพี่ภูด้วย
ค่ะยินดีค่
ครับ ยินดีครับ
ขอบคุณนะครับโหให้ความรู้อย่างเต็มที่เลยนะครับเกี่ยวกับงานออกแบบของสถานีกลางบางซื่อครับ
ะยินดีค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เราได้ เห็นทุกๆมุมของสถานีกลางบางซื่อกันไปแล้วนะคะ
อยากจะขอบคุณทีมงานของบริษัท Design Concept ทุกคนนะครับที่
ขอบคุณครับขอบคุณทีม
ร่วมมือร่วมใจกันสร้างผลงานที่ดีเด่นยอดเยี่ยม ในประวัติศาสตร์ของ ประเทศไทย
อ่า
ขอบคุณนะครับ
ครับผมต้องขอบคุณด้วยนะครับ
ก็ของที่บริษัทนะคะมี Facebook นะคะ www designconceptarchitect นะคะ .com หรือว่าถ้าเกิดจะอยากจะติดตามแบบ real time นิดนึงก็จะมีของสถานีกลางบางซื่อที่เราลงกันบ่อยๆหน่อยนะคะใน Facebook ก็คือ
อ่า
Design Concept Architect นะคะ เป็น Facebook
ก็ไปติดตามผลงานอื่นๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็อัปเดตงานสถานีกลางบางซื่ออยู่ตลอด
ครับจะอัปเดตอยู่ตลอดเวลาครับ
อ่า
ใน Facebook ส่วนในเว็บไซต์
ครับผม
Design Concept Architect นี่ก็จะมีผลงานตั้งแต่เราเริ่ม
อืม
ตั้งบริษัทมาเมื่อ 30 ปีที่แล้ว
ครับผมแต่ว่าตะกี้พี่จูนพี่ดีนี่ให้ความรู้ผมเยอะไปหมดเลยนะฮะจนผมจะไปออกแบบสถานีอีกอันหนึ่งละความรู้แน่นมาก
คะ ไม่ เดี๋ยวเราเพิ่งเจอกันต้องฟังของฝั่งฉันก่อนของพี่นี่คือเยอะมากคือ
ไม่
อ้าว
พูดกันเมื่อกี้ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงพี่มาตั้งแต่เช้า
เราไปกันดีกว่าเขาเริ่มทะเลาะกันแล้วค่ะ
ให้เขาทะเลาะกัน
ไม่คือของผมมีเรื่องโครงสร้างด้วยไง
ใจเย็นๆนะคะ อย่าทะเลาะกัน
ไม่ใช่ของพี่ก็มีสาระกันเยอะมาก